เอ้ยเริ่มเกมแล้วนี่กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับช่อง Changgrean Channel นะวันนี้เราจะมาเล่น Werewolf Online นะไม่ได้มาแนะนำบทแล้วนะมันน่าจะรู้กันหมดแล้วถ้าในตกหล่นไปก็ไปดูคอมเมนต์นะมีคนมาบอกอยู่นะ ก็ผู้สาบสูญนี่ขอพูดอะไรอย่างหนึ่งนะคือมันแบบ ก็นะฆ่าคนเหมือนกันอะแต่มันจะฆ่าช้านิดหนึ่งฆ่าช้ากว่า คนอื่นอะมันจะ นั่นแหละนักวางเพลิงฆ่ารวดฆ่าได้ทีเดียวเลยอะไรประมาณนี้ มันงงนิดนึงนะผู้สาบส่งโอเคเราจะมาเล่นเกมแบบขั้นสูงนะปกติเราจะเล่นทันทีใช่ไหมเราจะมาเล่นเกมขั้นสูงกันคือเกมขั้นสูงเนี่ยบทบาทส่วนใหญ่มันจะเป็นสุ่มอะไรประมาณนี้นะมันจะได้มีบทบาทหลากหลายน่าสนใจเพิ่มขึ้น โอเคไปเล่นกันเลย หลีเสียงก่อนเสียงดัง โอเคไหม15แต่คนหน้าตาคุ้นๆ ไป ทำนายวิญญาณ คือที่ผมบอกว่าเหมือนนักสืบก็จริงแต่มันจะแบบทำนายออกมาในตอนเช้านะนักสืบมันจะได้ทันทีเลยอันนี้ช้าแต่ชัวร์ เอาใครดีของคนนี้แล้วก็คนนี้แล้วกัน เนี่ยมันจะไม่บอกเลยนะปกติถ้าเป็นนักสืบกดแค่2คนมันก็จะบอกทันทีเลยนะต้องรอตอนเช้าก่อนถ้าเราเดินฆ่าแล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลย เนี่ยข้อเสียของผู้ทำนายวิญญาณนะ แต่ถ้าสุ่มได้แล้วแต่ถ้าเจอฝั่งร้ายเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะ โอเคไปดูกัน นักสืบมันไม่ confirm ไงอันนี้มัน confirm ไม่มีใครฆ่า จุด เจอไหมเจอไหม อุ้ยฟ้า มีเพลิงไหมเนี่ย12แล้ว ดี ฟ้า 5กับ12ใช่ไหม แล้ว <laughs> ส่องกับผู้ บทส่องกันเอง เฮ้ยแต่ผมกลัวหมานั่นน่ะหมามืดอะมีไหมอะ โอเคไม่มี นี่6 5แล้วก็ผมนั้นน่าจะเป็นบทสองจริงๆแหละ เรามาดูกันเพราะว่ามันส่องถูกไง แต่ยกเว้นไม่แน่แล้วผมไป2 5แล้ว5มันแบบดีด้วยไง ก็นะ มือปืนยิง10จะรีบยิงทำไมบทก็ได้นะ เผื่อเป็นหมาป้องกันอะไรงี้เหรอแต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ แล้วมีมือปืนด้วยเหรอ มีด้วย ว้าวมี โอ้ my god ยังไงล่ะเชื่อคำฟังไอเชื่อฟัง5คือหมาเนี่ยมันเวลาโดนโหวตมันจะกันได้ประมาณนี้ ขัง13แล้ว13ไปทำอะไรอ๋อกันหมายถึงกันไง คือแบบป้องกันอะคือการขังมันป้องกันได้ด้วย ก็เอา1กับ8แล้วกันเงียบ เรามารอดูกัน วันนี้เราก็แต่งตัวเป็นคนหัวโล้นนะแล้วก็มีเรือพัดเรือกระดาษอยู่บนหัว <laughs> เบื่อการแต่งตัวเดิมๆแล้ว ไหนดูดิบทอะไรเอ่ย แล้วที่ถามว่าช่อง Changgrean Channel ทำไมไม่มีชุดช้างเหรอ อ๋อ ที่ไม่มีชุดช้างเพราะว่า ตอนนั้นมันต้องเติมอะตอนที่ชุดช้างมันวางขายอยู่อะตอนนั้นผมยังไม่ได้เติมเลย นั่นแหละเติมไม่ทันแล้วก็ช่วงนั้นก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยก็ นะเอ้ยแดงจริงด้วย1กับ8แดง8เลย โอ้ยเสียดายลางตาย มีผู้สงสารไหม มีอยู่ไม่เป็นไรหรอก ก็ชุบผู้สงสารคุ้มไหมอย่างชุบปืนผมว่าคุ้มกว่านะ แต่ปืนมีคนกันให้ไง คือขังมันกันได้ด้วย แต่เวลาขังเขาจะใช้ความสามารถไม่ได้แล้วปืนไม่ได้มีความสามารถเล่นตอนกลางคืนไง นั่นแหละ ก็เขาก็เลยบอกให้ขังใช่ไหมเนี่ย8มา เงียบไม่ตอบไม่สู้กลับก็ถือว่าเป็นหมาป่าแหละ แต่ว่าถ้าไม่เป็นก็นะไม่รู้จะพูดไงละ ปืนก็กระสุนจะหมดแล้ว ลืมไปมีเพลิงไหมเนี่ย สวยไหมล่ะ แต่ก็ดีกว่าซอมบี้อ่ะผมว่าซอมบี้โอ้โหผู้สงสารตายจบ อันนี้ดี ลองสองคนนี้ดู แล้ว เพลิงมันจะเผาเมื่อไหร่เราไม่รู้เลยนี่ ไม่เสียว่าเพลิงเผาว่ะ แล้วคุณอาจจะสงสัยว่ามันมีราง2คนนะมันมีสุ่มอยู่ นั่นแหละ นั่นคือสุ่มแล้วก็มีสุ่มบทบาทโหวตอาจจะเป็นคนไอ้นักล่าหัวหรือว่าคนบ้า วุ้ย11กับไป6กับ11ดี กับ โอ้ยทำไมแบบภาษา อ้าว อ้าวไม่ได้อ่าน ฟ้า สองซ้ำอีก สวยไหมล่ะ โอ้ย คุ้มขังตาอีก ทำไงอ่ะ ปืนอาจจะโดนฆ่าก็ได้ ยิงสามดูเลยก็ดีนะ สามเอ้ย <laughs> เดี๋ยวพลาดพี่สามยังไง สามมด เขาบอกว่าดี ด้วยสามเอ้ยเพลิงตายแล้วนี่นะ6 9 11 13ดีครบไหมอ่ะ เราพลานเราด้วยสามมด12เหลือ12นะ ผมเก็กโวยวาย <laughs> ก็เขาน่าจะหมายถึงเด็กขี้โวยวายมั้ง14อ่ะ เงียบ ก็น่าจะใช่แล้วแหละ ก็เหลือมาอีกประมาณ2ตัว12กับ14ผมเก็กโวยวาย ก็เก็กโวยวายจริงนี่ โอ้ my god 3พลาน6ก็ดี13เอ้ย1แน่นอนรีนี่ เรามาดูก่อน1หนูว่า1น่ะ แน่นอนเลย เหลือตัวเดียวละ ใช่ไหมเนี่ย อาจจะมีเสียงรบกวนก็คือเสียงพัดลมแหละร้อนมาก อ้าวตาย บทกันตายหมด1มด ก็หมาจ่าไม่ใช่เหรอ1บท ก็หมาจ่าแน่นอนอ่ะ มันจะพลานพลานพลาน คือเวลาเขาจะอ้างเขาก็ชอบพูดว่าเราเป็นพลานเราเป็นพลานพลาดอะไรอย่างนี้ คือบทพรานมันมีดีอะไรไม่รู้เนี่ยคือเวลาหมาป่าจะแก้ตัวก็บอกว่าเราเป็นพรานเราเป็นพราน เวลาเขาสอนว่าได้เป็นมดอะโดยเฉพาะหมาจ่า คุณว่าหมาป่าดื้อรั้นกับหมาป่าจ่าฝูงไหนดีกว่ากันอะผมว่าหมาป่าจ่าฝูงดีกว่านะ เวลาโหวตก็ได้ไป2โหวตคือเวลาคนเล่นไม่เป็นอ่ะเขาจะโหวตมั่วใช่ไหม นั่นแหละแล้วก็โหวตแซงเขาได้แล้วก็เวลาที่นะ คือมันจะมีเวลาหนึ่งอ่ะที่หมามืดอ่ะมันจะเปิดใช่ไหมแล้วก็บอกว่าให้เอาเลขนู้นให้เอาเลขนั้นมันจะมีแค่ส่วนตัวอยู่นะ โอเคโหวตหนึ่งเลย ปืนไม่ยิงล่ะ เอาแล้ว 11 อ่ะ เออ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ก็ถ้าใครชอบคลิป werewolf เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาลงอีกครั้งนะ บ๊ายบาย กดไลค์ด้วยล่ะ